Hello everyone, welcome back to English Online Class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนแบบฝึกหัดที่ต่อจากคาบที่แล้วก็คือ My weekend My weekend. Students, open your workbook on page 17 นักเรียนเปิดหนังสือ Family and Friends เล่ม Workbook ในหน้าที่ 17 เลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มสีเขียว Workbook. Are you ready? Let's get started. Exercise 1. Circle the two words that sound the same. เขาให้วงกลมคำสองคำที่ออกเสียงเหมือนกัน ซึ่ง phonics ก็มีเสียง A เสียง I เสียง O แล้วก็เสียง U มี A E I E O E แล้วก็ U E นะคะ ซึ่งข้อแรกเขาเฉลยไว้แล้วถูกไหม space กับ face เขามี A E เหมือนกัน ออกเสียง A เหมือนกัน เอามาดูข้อที่ 2 stone June love lake คำไหนที่ใช้เสียงสระเหมือนกันเอ่ย stone กับ love ถูกไหมนักเรียนก็วงกลมไปเลย stone กับ love. Number 3 line fruit gate white คำไหนมีเสียงสระเหมือนกัน คำว่า line กับ white อันนี้ก็วงกลมไปเลย Number 4 มีคำว่า home cube plane แล้วก็ tube คำไหนมีสระเสียงเหมือนกัน cube กับ tube นักเรียนก็วงกลมลงไป Number 5 มีคำว่า face nose bone แล้วก็ time สองคำไหนมีเสียงสระเหมือนกันเอ่ย nose กับ bone ถูกไหมมี oe เหมือนกัน ฉะนั้นนักเรียนก็วงกลม nose กับ bone. The last one มีคำว่า kite race June nine kite กับ nine นั่นเอง Good job นักเรียนก็วงกลมไปเลยค่ะ Exercise ต่อมา Exercise 2 Complete the words ให้เติมตัวอักษรลงไปเพื่อให้เป็นคำที่สมบูรณ์นั่นเอง ดูเฉลยข้อแรกก่อน There's a nose on my face. F A C E face มีจมูกบนใบหน้าของฉัน ภาพที่สอง I like riding my bike B I K E bike in June J U N E June ภาพที่สาม Rubik ใช่ไหม The cube C U B E has got nine squares. The cube has got nine squares.
The last one ว่าวถูกไหมคะ ฉะนั้นต้องเป็น the kite K I T E is flying into space S P A C E space โอเคนะ exercise ต่อมา exercise นี้นักเรียนต้องไปฟังเพลงพร้อมกัน Listen together.
Listening 19. Listen and chant.
Let's play together. Me and you. I've got a kite and a skipping rope too. I've got a cube and a doll from space. Look, it's got a purple face.
Exercise 3 Write เขาให้เลือกคำจากกล่องข้อความลงไปใส่ใช่ไหม ซึ่งในส่วนนี้เป็นเนื้อเพลงถูกไหมคะ ที่เราฟังไปเมื่อกี้ ก็เป็น and a skipping rope too. I've got a cube and a doll from space. Look, it's got a purple face. Exercise ต่อมา Students, open your workbook on page 18 นักเรียนเปิดหนังสือ Family and Friends เล่ม Workbook ในหน้าที่ 18 เลยค่ะ Skills Time เขาให้เราเขียนคำศัพท์ถูกไหม นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่า ภาพแรกเขาเฉลยไว้แล้วว่า paint ที่แปลว่าทาสีหรือระบายสีนั่นเอง ฉะนั้นภาพที่ 2 มาดูกันสิ ผู้หญิงสองคนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย ทำอาหารปรุงอาหารอยู่ใช่ไหม ฉะนั้นต้องเป็น cook cook ภาพที่ 3 พวกเขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย shop shop. Next one ผู้ชายคนนี้ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าใช่ไหม ฉะนั้นจะได้คำศัพท์ว่า visit family visit family. The next one ผู้ชายคนนี้กำลังเล่นกีตาร์อยู่ใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นต้องเป็น play the guitar play the guitar. The last one, play the piano play the piano. ภาพแรกคือระบายสี ภาพที่สองทำอาหาร ภาพที่สามคือไปช้อปปิ้ง ไปจ่ายตลาดนั่นเอง ภาพที่สี่คือไปเยี่ยมครอบครัว ภาพที่ห้าเล่นกีตาร์ ภาพที่หกคือเล่นเปียโนนะคะ นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 19 Writing เกี่ยวกับการเขียนถูกไหม Exercise 1 Underline the full forms. Write the short forms. เขาให้ขีดเส้นใต้รูปแบบที่เป็นตัวเต็ม แล้วก็ให้เขียนรูปแบบสั้นหรือว่าเป็นตัวย่อนั่นเอง นักเรียนจะเห็นใช่ไหมข้อแรกเขาเฉลยไว้แล้ว It is hot in summer. It is ตรงนี้เป็น full form นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็ให้เขียน short form ถูกไหม ก็เป็น is เป็นตัวย่อ is apostrophe s. Number two, I have not got a sister. Have not เป็น full form นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนคำว่า haven't haven't นี่เป็นตัวย่อของคำว่า have not นั่นเองนักเรียนดูข้อที่ 3 We are not English. Are not ถูกไหมเป็นตัวเต็มเลย นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ full form แล้วก็เขียนคำว่า aren't aren't อ่ะ Number four, I have got two cousins. นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า I have และก็เขียนไปว่า I've I apostrophe ve ve นี่ย่อมาจาก have นั่นเอง I've ต่อไป number five, she has not got a comics. นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ has not และเขียนคำว่า hasn't. The last one, he is from Brazil. นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า he is แล้วก็เขียนเป็น he's he's he apostrophe s ฉะนั้นคำว่า full forms full forms ก็คือรูปแบบเต็มหรือรูปแบบแบบสมบูรณ์ไม่ได้ย่อส่วน short form ก็คือรูปแบบสั้นๆ ใช่ไหม short form ก็คือการย่อการทำให้เป็นรูปแบบที่สั้นลงก็คือเป็นตัวย่อที่เราได้เขียนนั่นเอง My writing คือการเขียน มี exercise 2 กับ exercise 3 ใช่ไหมในหน้าที่ 19 ส่วนนี้ข้อ 2 ใหญ่กับข้อ 3 ใหญ่นี้เป็นการบ้านนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนทำไปด้วย อ่านดูข้อ 2 ใหญ่ก่อน Read the class book page 18. Who are these emails for? Circle the correct names. Underline the short forms. เขาบอกให้อ่าน class book ในหน้าที่ 18 นักเรียนต้องดูเนื้อเรื่องในหน้าที่ 18 ใช่ไหม มี 3 คนก็คือ Kelly Ismail แล้วก็ Nuria นักเรียนต้องดูว่าเนื้อเรื่องของแต่ละคนเขาชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง แล้วก็ดูว่าเนื้อเรื่อง A กับ B ในหน้าที่ 19 นี้ Kitty ถูกไหม A เป็นอีเมลจาก Kitty เขาส่งถึงใคร อีเมลจากฟิลิปในภาพ B นี้ส่งถึงใคร เหมือนภาพ A Kitty นี่ชอบการทำอาหาร แล้วก็ชอบการเล่นกีตาร์ชอบเล่นเปียโนถูกไหม ฉะนั้นเขาก็สามารถส่งอีเมลถึงนิวเรียได้ เพราะนิวเรียชอบเล่นกีตาร์กับเล่นเปียโนเหมือนกัน ส่วนข้อ B ฟิลิปจะเขียนถึงใคร เราต้องดูว่าเขาชอบหรือไม่ชอบสิ่งไหน เหมือนกับคนไหนในหน้าที่ 18 นะคะ นักเรียนต้องดูประกอบกันนะคะ ระหว่าง Class Book ในหน้าที่ 18 แล้วก็ Workbook ในหน้าที่ 19 นั่นเอง แล้วก็นักเรียนก็อย่าลืม underline หรือ short forms นักเรียนต้องขีดเส้นใต้คำย่อด้วยในแต่ละเนื้อเรื่อง Number 3 choose a pen friend and write an email นักเรียนจะเขียนอีเมลถึงใคร นักเรียนก็สามารถเขียนชื่อลงไปได้เลย Hello หรือ Hi Kitty ก็ได้ Hi Jenny my name is อะไรก็ว่าไป I'm อายุเท่าไหร่ I like I don't like please email me หรือว่า please write to me ก็ได้ นักเรียนก็ดูรูปแบบการสร้างอีเมลจากแบบฝึกหัดข้อ 2 ใหญ่ได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือแบบฝึกหัดในบทที่ 2 ใน Workbook My Weekend ซึ่งเราได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ Phonics ไปใช่ไหม มี A E I E O E แล้วก็ U E แล้วก็มีการเขียนอีเมล มีการเขียนคำศัพท์ให้ดูจากรูปภาพ และคุณครูขอฝากแบบฝึกหัดใน Workbook ในหน้าที่ 19 ข้อ 2 ใหญ่กับข้อ 3 ใหญ่นะคะ คุณครูได้อธิบายไปแล้วว่าในแต่ละข้อทำอย่างไร และนักเรียนก็สามารถส่งแบบฝึกหัดในหน้าที่ 19 นี้ใน School Mate คุณครูจะเปิดช่องทางไว้ให้นักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time. บ๊ายบาย.